นี่นายเข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย
เราไม่ควรจะเลือกปฏิบัติ เพราะว่าเขาแต่งตัวไม่ดีนะคะ
ถ้าเขาไปขโมยของลูกค้าคนอื่นขึ้นมาจะว่ายังไงเธอจะรับผิดชอบไหวไหม
ลุงต้องหัดแยกแยะบ้างนะ ว่าแบบไหนลูกค้าแบบไหนจรจัด
Lovely Family TV
เอ่อขอโทษนะครับ
ค่ะ
สั่งอาหารหน่อยครับ
ได้ค่ะ นี่นายเข้ามาในร้านได้ยังไงเนี่ย
ผมเป็นลูกค้าทำไมจะเข้ามาไม่ได้ล่ะครับ
แต่งตัวแบบนี้จะเป็นลูกค้าได้ยังไงเนี่ยรปภเข้ามานี่หน่อยรปภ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 
มีอะไรครับคุณหยก
นี่ลุงแอบหลับเหรอทำไมถึงปล่อยให้คนจรจัดเข้ามาในร้านได้
ผมไม่ได้หลับนะครับ คือ ผมเห็นว่าเขาเป็นลูกค้านะครับ ก็เลยให้เข้ามา
ลุงต้องหัดแยกแยะบ้างนะ ว่าแบบไหนลูกค้า แบบไหนจรจัด ให้เข้ามาในร้านสุ่มสี่สุ่มห้าแบบนี้ ถ้าของหายขึ้นมา ลุงมีปัญญารับผิดชอบไหม
ครับ ครั้งหน้าผมจะดูให้ดีกว่านี้ครับ
ก็ดี เอาตัวมันออกไปนอกร้านเดี๋ยวนี้เลยนะ
ครับ ไป
อี
ไปได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นนายหยก
คนจรจัดเข้ามาในร้านค่ะ ดีนะคะที่ร้านยังไม่มีลูกค้าไม่งั้นร้านเสียภาพลักษณ์แย่เลยค่ะ
ไล่ออกไปก็ดีแล้วแหละแค่เห็นข้างหลังฉันยังขนลุกเลย
ค่ะ
อ๋อ วันนี้เจ้าของใหม่จะเข้ามาฉันฝากดูแลความเรียบร้อยด้วยนะอย่าให้มีอะไรผิดพลาดเด็ดขาดเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะผู้จัดการ
ขอโทษด้วยนะคุณ ผมรู้ว่าทุกคนมีสิทธิ์มากินอาหารร้านนี้ได้ถ้ามีเงิน แต่ผมก็ต้องทำตามหน้าที่ที่เขาสั่งมาเหมือนกัน
ไม่เป็นไรครับลุง ผมเข้าใจครับ
ลุง สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้ะ
มิว
ออม
มิวจริงๆด้วย ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ
ใช่
นี่พวกหนูรู้จักกันด้วยเหรอ
เราเคยคบกันสมัยเรียนนะครับ แล้วออมมาทำอะไรแถวนี้เหรอ
อ๋อ ออมาทำงานอะ แล้วมิวล่ะ มากินข้าวเหรอ ทำไมไม่เข้าไปข้างใน
เข้าไปแล้วครับจะโดนคุณหยกไล่ออกมา
อ้าว ทำไมล่ะคะ
อาจจะเป็นเพราะเรา แต่งตัวแบบนี้ละมั้ง
จะแต่งตัวแบบไหน มันก็ลูกค้าเหมือนกัน มา มิว เดี๋ยวออมพาเข้าไปข้างในเอง ไป
อย่าเพิ่งพาเขาไปเลยนะครับ เดี๋ยวก็เป็นเรื่องอีก
ทำไมล่ะคะ มิวเขาก็เป็นลูกค้าเหมือนกัน เราไม่ควรจะเลือกปฏิบัติ เพราะว่าเขาแต่งตัวไม่ดีนะคะ
แต่ว่า
ลุงชัดไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ เดี๋ยวออมจัดการเอง รับรองว่าจะไม่ทำให้ลุงชัดเดือดร้อนเด็ดขาด ไป มิว มาแล้วจ้า ข้าวกะเพราหมูสับของโปรดมิว ทานให้อร่อยนะ
นี่ออมยังจำได้อยู่เหรอ
จำได้สิ ความจำออมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ทานเลย
อืม อืม
นี่ ไล่ไปแล้วยังจะกลับมาอีกเหรอ
ออมเป็นคนพาเขาเข้ามาเองแหละ
เกิดอะไรขึ้น
ก็ออมนะสิคะผู้จัดการ พาคนจรจัดเข้ามากินข้าวในร้านของเราค่ะ
ออม เธอไม่สงสารคนอื่นเขาบ้างหรือไง ที่ต้องมาเห็นสภาพแบบนี้ ใครเขาจะไปกินข้าวลง และอีกอย่าง ถ้าเขาไปขโมยของลูกค้าคนอื่นขึ้นมาจะว่ายังไง
มิวเขาเป็นเพื่อนออมเองค่ะ ถึงเขาจะแต่งตัวแบบนี้ แต่เขาก็ไว้ใจได้นะคะผู้จัดการ
ฮะ ออม นี่แกมีเพื่อนเป็นคนจรจัดด้วยเหรอ
ถึงเขาจะเป็นคนจรจัด แต่ถ้าเขามีเงินจ่าย เขาก็ถือว่าเป็นลูกค้าของเรานะโยก
อย่าให้ฉันต้องประสาทเสียไปกว่านี้เลยนะออม ถ้าเจ้าของคนใหม่มา แล้วเข้ามาเห็นเข้า เธอจะรับผิดชอบไหวไหม
เดี๋ยวหยกจัดการให้ค่ะผู้จัดการรปภรปภ
เออ ครับครับ
คราวนี้ ถ้าลุงปล่อยให้นายนี่กลับเข้ามาได้อีกฉันจะเอาเรื่องไปฟ้องเจ้านายคนใหม่ ว่าลุงละเลยหน้าที่ แล้วให้เขาไล่ลุงออก
ครับ ไป ออกไปเลย
อ่ะ รับไปสิ
ขอบคุณนะ
ขอโทษนะ ที่ออมช่วยอะไรมิวไม่ได้มาก
ไม่ใช่ความผิดของออมหรอก อย่าคิดมากเลย
นั่งตรงนี้ก็สบายดีเหมือนกันนะ ลุงนั่งอยู่ตรงนี้มาหลายปีแล้วล่ะ
ลุงทำงานที่นี่มาหลายปีแล้วเหรอครับ
ก็สองสามปีแล้วนะตอนแรกจะสมัครเป็นเด็กเสิร์ฟแต่เขาบอกว่าลุงอะแก่ไปแล้ว ก็เลยให้มาเป็นรปภแทน
แต่ลุงก็ทำหน้าที่รปภได้ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ สุดยอดค่ะ
<laughs> ที่จริงหน้าที่นี้มันไม่ได้ถึงกับแย่หรอกนะ รวมถึงร้านนี้ด้วย แต่ปัญหาจริงๆสำหรับร้านนี้ก็คือเรื่องของคน
ทำไมเหรอครับลุง
ก็ลูกค้าที่เข้าร้าน ถ้าเป็นพวกคนงานก่อสร้างคนขายลอตเตอรี่หรือพวกวินมอเตอร์ไซค์ ก็จะโดนไล่ออกจากร้าน เหมือนที่มิวโดนนั่นแหละ
แสดงว่าที่ผ่านมาเขาก็เลือกปฏิบัติกับลูกค้าแบบนี้ตลอดเลยเหรอครับ
ครับ คุณอยู่กับผู้จัดการเรื่องปฏิบัติกับลูกค้า ผมเองก็ทำอะไรไม่ได้ผมก็เลยจำใจต้องไล่ลูกค้าออกจากร้าน ตามคำสั่งนะครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
นี่คือเจ้าของร้านคนใหม่ของเรา คุณจิรายุค่ะ
มิว
ออม ทำไมเธอเรียกเจ้าของร้านแบบนั้นล่ะ
ก็เมื่อวานนี้มิวมาที่ร้านเราไงคะ ผู้จัดการจำไม่ได้หรอคะ
มาตอนไหน ฉันไม่เห็นรู้เลย
นั่นน่ะสิ เธอมั่วหรือเปล่า
ลองมองผมให้ดีๆสิครับ ก็คนจรจัดที่พวกคุณไล่ผมออกไปเมื่อวานไงครับ จำได้หรือยัง
ใช่จริงๆด้วย พวกเราขอโทษนะคะ พวกเราไม่รู้ว่าคุณคือคุณจิรายุ
แล้วทำไมคุณถึงแต่งตัวแบบนั้นล่ะคะ
ที่ผมแต่งตัวเป็นคนจรจัด ก็เพื่อมาดูพฤติกรรมของพนักงานยังไงล่ะครับ แล้วก็ได้เห็นพวกคุณสองคน ปฏิบัติต่อลูกค้าได้แย่มาก
แต่ที่พวกเราทำไปก็เพื่อภาพลักษณ์ที่ดีของร้านเรานะคะ
ใช่ค่ะ
และพวกคุณรู้ไหมครับ ว่าหัวใจสำคัญของงานบริการคืออะไร
สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลูกค้าค่ะ และเราก็ควรปฏิบัติต่อลูกค้าให้เท่าเทียมกันด้วยค่ะ
ถูกต้องครับ ลูกค้า คือคนที่พวกคุณต้องเอาใจใส่และดูแล โดยไม่เลือกปฏิบัติ และตอนนี้พวกคุณถูกไล่ออกครับ
ไม่ได้นะคะ ถ้าออยออกไปแล้ว ใครจะมาเป็นผู้จัดการล่ะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าหยกออกไปแล้ว ใครจะมาเป็นเด็กเสิร์ฟล่ะคะ
ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เรื่องนั้นผมจัดการได้ ระวังนะออม
มาแต่เช้าเลยนะครับ คุณจิรายุ ผู้จัดการ
ช้าไม่ได้หรอกค่ะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นวันแรก คนต้องมาเยอะแน่ๆเลยค่ะ
พร้อมนะลุง
ลุงพร้อมมาตั้งหลายปีแล้วครับ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน